ในวันที่โลกทั้งใบพังทลาย เธอคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่ถูกฝูงซอมบี้ไล่ล่าอย่างโหดเหี้ยม แต่ในนรกบนดินนี้มีบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ซอมบี้ตัวหนึ่งยืนขวางทางฝูงซอมบี้ทั้งหมด เพื่อปกป้องเธอทำไมมันถึงไม่ฆ่าเธอ หรือจริงๆแล้ว เขาไม่เคยหายไป ซอมบี้ปกป้องหญิงสาวผู้เดียวดายในโลกที่ล่มสลาย เสียงฝีเท้าหนักๆกระแทกพื้นดินแห้งแตกราวกับโลกกำลังหายใจเฮือกสุดท้าย ฝุ่นผงคลุ้งขึ้นคล้ายควันศพที่ไม่มีวันจาง เธอวิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในกะโหลก เสียงกรีดร้องของซอมบี้ดังก้องหลังเธอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่มันคือเสียงของความว่างเปล่าที่มีชีวิต อากาศอับชื้นปะทานา กลิ่นเน่าเปื่อยรุนแรงจนแสบจมูก มือของเธอสั่น มือเปล่าไม่มีอาวุธ ไม่มีแม้แต่ความหวัง ซากอาคารพังทลายรอบตัว เหมือนสุสานของโลกเก่า เธอแทรกตัวเข้าไปในซอกตึก แสงแดดลอดผ่านรูโหว่บนหลังคา ทาบเงาร่างของบางสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ เธอกลั้นหายใจ พยายามเงียบที่สุด แต่เสียงฝีเท้านั้นใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น กรอบ เสียงกระดูกหักใต้ฝ่าเท้าใครบางคน เธอหันขวับ ดวงตาเบิกโพลง ซอมบี้ตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ผิวหนังหลุดลอก ดวงตาขาวโพลน มันมองเธอ แต่ไม่พุ่งเข้าใส่ มันยืนเฉย เหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่างจากในหัว จากด้านหลัง เสียงโหยหวนจากฝูงซอมบี้อีก10 กว่าตัวดังขึ้น เธอก้าวถอย ร่างกายแข็งทื่อ เหงื่อเย็นไหลลงตามแผ่นหลัง แต่แล้ว ซอมบี้ตัวตรงหน้าขยับ มันยืนบังเธอไว้ เธอหอบหายใจ สับสน หวาดกลัว ฝูงซอมบี้กรูกันเข้ามา ฟันแหลมของพวกมันงับอากาศอย่างกระหาย แต่มันไม่อาจผ่านซอมบี้ตัวนี้ไปได้ มันคำราม เสียงต่ำ ทรงพลัง มันปกป้องเธอ ฝูงซอมบี้เริ่มรุมล้อมมัน กัด ฉีก เธอยืนตัวสั่น น้ำตาไหล แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เธอจำมันได้ รอยแผลเป็นที่คอ เสื้อยืดสีขาวเปรอะเลือด เขาเคยเป็นคนที่เธอรักที่สุด และเขากำลังจะตายเป็นครั้งที่สอง เสียงฉีกกระชากเนื้อดังกึกก้อง เลือดพุ่งกระเซ็นใส่ใบหน้าเธอ เธอกรีดร้อง เสียงดังเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครนอกจากฝูงสัตว์ที่เคยเป็นมนุษย์ เธอทรุดตัวลง มือจิกพื้น ดวงตาจ้องดูร่างที่ถูกฉีกออกเป็นชิ้น ฮ่าฮะ เศษเนื้อของเขากระจัดกระจาย แต่ดวงตานั้นยังมองมาทางเธอ ไม่กระพริบ เหมือนกำลังบอกว่าเขาเต็มใจ ฝูงซอมบี้ค่อยๆหันมาทางเธอ เธอก้าวถอย แต่แล้วก็ต้องหยุด เสียงกรอบแกรบใต้เท้า ไม่ใช่เศษหิน แต่มือซอมบี้ที่ยังขยับได้กำลังจับข้อเท้าเธอไว้แน่น เธอก้มมองลง นิ้วที่เย็นเฉียบและเปื้อนเลือดกำลังบีบรัดข้อเท้าเธอด้วยแรงที่ไม่ควรมีอยู่แล้ว เธอกระชากขา แต่แรงของมันราวกับเหล็กที่หลอมด้วยความอาฆาต เสียงของฝูงซอมบี้เข้ามาไกล ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัด โลกทั้งใบกลายเป็นเสียงหวีดหวิว ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น แต่แล้ว บางสิ่งที่ไม่ควรเกิดก็เกิดขึ้น มือซอมบี้ที่จับเธอไว้ ขยับอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อฉุด แต่เพื่อส่งบางอย่างให้เธอ มันคือมีด มีดพับด้ามเหล็ก เต็มไปด้วยคราบเลือดแห้งกรัง เธอจำได้ทันที นั่นคือมีดของเขา มือของเขายังไม่ยอมปล่อย แม้สมองจะหยุดคิดไปแล้ว เธอคว้าไว้ มือสั่นระริก และในขณะนั้นเอง เสียงคำรามของฝูงซอมบี้ดังขึ้นใกล้หู ลมหายใจเหม็นเน่าฟาดสายต้นคอ เธอไม่ลังเล ฟาดมีดไปข้างหลังสุดแรง เลือดสีคล้ำพุ่งออกจากลำคอที่ถูกกรีด เธอพุ่งตัวลุกขึ้น มีดในมือเปื้อนเลือด ขาเจ็บ แต่ไม่อาจหยุดวิ่งได้ เธอกระโจนเข้าไปในซอกตึกอีกด้าน เสียงฝูงซอมบี้ตามมาด้านหลัง เธอหันกลับไปมองอีกครั้ง มองเศษร่างของคนที่เคยเป็นที่รัก นอนจมอยู่กลางฝูงสัตว์ แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ เสียงฝีเท้าอีกคู่ ดังมาจากเงามืดเบื้องหน้า เธอหยุดชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง เงาร่างสูงใหญ่ เดินออกมาจากความมืด ไม่ใช่ซอมบี้ แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์อย่างสมบูรณ์ ร่างนั้นมีดวงตาหนึ่งข้างเป็นสีขาวขุ่น อีกข้างเปล่งแสงแดงเรือง มันพูด เสียงแหบพร่า แห้งผาก แต่ชัดเจน เธอคือคนสุดท้ายสินะ เธอถอยหลัง มือแน่นิ่งที่มีมีดพับอยู่สั่นไม่หยุด เงาร่างนั้นยกมือขึ้น ในมือของมัน คือสร้อยเส้นหนึ่ง สร้อยที่เธอเคยฝังไว้พร้อมศพของเขา เธอแทบหยุดหายใจ หัวใจเต้นกระหน่ำ ลำคอแห้งผาก เขาฝากให้ฉันพาเธอออกไป เสียงคำรามจากฝูงซอมบี้เริ่มดังขึ้นอีกด้าน แต่เงาร่างนี้ ยืนขวางระหว่างเธอกับความตายอีกครั้ง น้ำตาไหลลงใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นเลือด เธอกัดฟัน แน่นิ่ง และก้าวเข้าไปหามัน ในโลกที่ไม่มีอะไรให้เชื่ออีกแล้ว นอกจากปีศาจที่ยังมีหัวใจอยู่ครึ่งหนึ่ง และฝันร้ายที่ยังไม่ยอมจบลงตอนนี้ เธอก้าวเข้าไปไกล ทุกฝีก้าวที่เหยียบลงบนพื้นแตกหัก ราวกับโลกทั้งใบกำลังพังทลายใต้เท้า แสงแดดสุดท้ายลอดผ่านก้อนเมฆหนาทึบ ส่องตรงหน้าของเขา ไม่ใช่เขา แต่บางสิ่งที่เหลือจากเขา ครึ่งหน้าซีกหนึ่งเปลือยเปล่าไร้ผิวหนัง อีกซีกยังมีร่องรอยของรอยยิ้มที่เธอเคยจูบ เธอกลั้นหายใจ ขณะที่เขายื่นสร้อยเส้นนั้นมาให้ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างที่อยู่ในตัวเอง เธอรับไว้ ปลายนิ้วแตะกัน เย็นเฉียบ แต่ยังอบอุ่น ทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างแตกกระจายในความมืด กระจก กระดูก หรือจิตสำนึกของใครบางคนที่แตกเป็นเสียง ฮ่าฮะ เธอหันขวับ ทางเข้าตึกพังพินาศ ฝูงซอมบี้ไต่เข้ามาทางเพดาน ดวงตาขาวโพลนมองตรงมาที่เธอ เสียงฟันขบกันกรอด เสียงกรามหลุดขณะพยายามคำราม เขาหันไปมองเช่นกัน ร่างกายของเขาสั่นไหว เหมือนจะทรุด แต่เขายังคงยืน และพูดเพียงคำเดียว ไป เธอไม่ขยับ สองเท้าตรึงอยู่กับที่ หัวใจปวดร้าวเหมือนถูกบีบด้วยมือของพระเจ้า แต่เขาก้าวออกไปก่อน ตรงไปยังฝูงซอมบี้ ไม่ลังเล เขาใช้ร่างของตัวเองชนพวกมันล้มกลิ้ง เสียงกระแทกกระทั้นดังระงม เขากรีดร้อง เสียงที่ออกมานั้น ไม่ใช่ของซอมบี้ มันคือเสียงของคนที่ยังไม่ยอมตาย เธอหลั่งน้ำตา ก่อนจะหมุนตัว พุ่งเข้าไปในทางเดินแคบอีกฝั่ง ลมหายใจของเธอแรง แต่สม่ำเสมอ เสียงข้างหลังยังดังต่อเนื่อง เสียงเนื้อฉีก เสียงของเลือดที่สาดกระเซ็นกับผนัง เธอไม่หันกลับไปมอง เธอกำสร้อยในมือแน่น เหมือนมันคือสิ่งสุดท้ายที่หลงเหลือจากโลกใบเดิม และในขณะที่เธอกำลังจะพ้นเขตตึก เธอก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นเบา ฮ่าฮะ เสียงที่ไม่ควรดังมาจากคนที่ตายไปแล้ว อย่ากลับมา เธอหยุด ร่างทั้งร่างแข็งทื่อ นั่นไม่ใช่เสียงของลม ไม่ใช่เสียงในหัว แต่มันคือเสียงของเขา จริง ฮ่าฮะ เสียงที่ยังติดอยู่ในกำแพง หรือในความมืด หรือในหัวใจของเธอเอง และเธอรู้ ว่าเธอจะไม่มีวันลืมมันตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ เธอกัดฟัน ปล่อยให้น้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮะ ก่อนจะออกวิ่งต่อไป แต่ยิ่งวิ่ง หัวใจยิ่งหนักอึ้ง ภาพสุดท้ายของเขา ยังติดอยู่ในม่านตา เหมือนเงาสะท้อนที่ไม่มีวันลบเลือน เสียงคำรามค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของเธอ กระทบกับพื้นซีเมนต์แตกร้าว เส้นเลือดในขาสั่น ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นสันหลัง แต่เธอไม่หยุด ข้างหน้าคือซากเมืองร้าง ถนนที่เต็มไปด้วยรถพลิกคว่ำ เสาไฟฟ้าล้มพาดขวางทาง กระจกแตกกระจายระยิบระยับเหมือนเศษดาว กลิ่นเขม่าวควัน ปะปนกับกลิ่นเน่าเหม็นของสิ่งที่เคยมีชีวิต ตลบอบอวนไปทั่วอากาศ เธอมองซ้าย มองขวา แล้วตัดสินใจกระโดดข้ามเศษซากไปอีกฟาก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากที่ไม่ไกล เสียงฝีเท้าหนัก ฮ่าฮะ ลากผ่านพื้น เธอชะงัก ในเงามืดของซอยแคบ ร่างหนึ่งขยับช้า ฮ่าฮะ แสงสะท้อนจากตาเหลือบวาวในความมืด ซอมบี้อีกตัว แต่ไม่เหมือนพวกที่เธอเคยเจอ มันสูงกว่าปกติ ตัวซีดขาว ใบหน้าถูกเย็บด้วยด้ายดำ และที่มือของมัน คือหัวกะโหลกมนุษย์ที่ยังเปื้อนเลือดสดใหม่ เธอหายใจเข้า ช้า ลึก มือจับมีดแน่น นิ้วสั่นน้อย ฮ่าฮะ แต่สายตาไม่ไหวเอน มันก้าวเข้ามา ช้า มั่นคง เหมือนมันรู้ว่าเธอไม่มีทางหนีไปไหน เธอขยับถอย แต่รู้ว่าอีกไม่กี่ก้าวก็จะชนกับกำแพงตึกที่ถล่มลงครึ่งหนึ่ง ร่างของมันอยู่ตรงหน้า กลิ่นเลือดเข้มข้นพุ่งเข้าจมูก จนอาเจียนแทบพุ่งออกมา มันเอียงคอ เหมือนกำลังฟังเสียงในหัวของเธอ และในขณะที่เธอกำลังจะยกมีด มันพูด พูดด้วยเสียงที่ฟังแล้วทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เขายังไม่ตาย เธอชะงัก ริมฝีปากสั่น คำถามหลายร้อยคำผุดขึ้นในหัว แต่ไม่มีสักคำที่เปล่งออกมา มันยิ้ม รอยเย็บบนใบหน้าแยกออก เผยให้เห็นเหงือกสีดำ และลิ้นที่เหมือนหนังสัตว์ตาย มันยกมือขึ้น ชี้นิ้วไปยังตึกเบื้องหลัง เขากำลังกลายเป็นอย่างฉัน โลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบให้หยุดเต้นในทันที เธอหายใจไม่ออก สมองสั่งให้หนี แต่ขากลับก้าวไม่ออกแม้แต่ก้าวเดียว เสียงในหัวของเธอดังก้อง ไม่จริง เขาจะไม่มีวันเป็นเหมือนมัน แต่ภาพสุดท้ายที่เธอเห็น คือเลือดของเขา ซึมไหลออกจากบาดแผลลึกกลางอก กระเพื่อมกับเสียงหายใจขาดช่วง มือของเธอกำสร้อยแน่น ขอบโลหะกดลึกลงในฝ่ามือจนเลือดซึม ร่างตรงหน้า ขยับอีกครั้ง มันก้าวเข้ามาไกล จนเธอเห็นรอยสักเลือนรางบนต้นแขนขวา รอยสักนั้น เป็นชื่อของเธอ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ขาทรุดลงกับพื้น ร่างนั้นโน้มตัวลงมา กระซิบข้างหูด้วยเสียงแหบพร่า เสียงที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยสิ่งแปลกปลอม จำฉันได้ไหม เธอร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว น้ำตาไหลอาบแก้ม หยดลงพื้นผสมกับฝุ่นและเลือด เขายังคงอยู่ในร่างนั้น บางส่วนของเขายังไม่ตาย หรือบางที ความรักของเขา อาจจะยังยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ไม่ให้กลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์ เธอยื่นมือไปแตะใบหน้าที่ถูกเย็บปะด้วยเส้นด้าย มันเย็น แข็ง แต่เมื่อปลายนิ้วสัมผัส ร่างนั้นก็หลับตาลง เหมือนกำลังรู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยมีชื่อว่าหัวใจ ทันใดนั้นเอง เสียงคำรามก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ฝูงซอมบี้อีกกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งพุ่งตรงมาทางพวกเขา ดวงตาแดงฉาน เล็บแหลมยาว เหมือนสัตว์ป่าที่หิวกระหาย ร่างของเขาผุดลุกขึ้น ยืนขวางหน้าเธอทันที เธอร้องห้าม แต่เขาไม่หันกลับมา เพียงยื่นมือไปข้างหลัง แต่หลังมือของเธอ เบา มั่นคง ราวกับบอกลา ก่อนที่เขาจะพุ่งใส่พวกมัน ดุจสัตว์ร้ายที่ถูกปลุกให้ล่า เสียงเนื้อกระแทก เสียงเลือดสาดกระเซ็น เสียงร้องเจ็บปวด ปะปนกับเสียงที่เหมือนคำรำพึงสุดท้าย เธอหลับตาแน่น แต่ภาพเหล่านั้นยังฝังแน่นอยู่ในเปลือกตา แม้จะลืมตา ก็ไม่สามารถหนีจากมันได้อีกต่อไป เธอลืมตาขึ้น ในจังหวะที่เสียงทุกอย่างเงียบลง ฝุ่นควันลอยอ้อยอิ่งในอากาศ กลิ่นคาวเลือดยิ่งชัดเจน จนแทบหายใจไม่ออก ข้างหน้าของเธอ เต็มไปด้วยเศษชิ้นเนื้อ แขนขาที่ถูกฉีกขาด และดวงตาว่างเปล่าที่จ้องกลับมา ไร้ชีวิต เขา ยืนอยู่กลางวงนั้น ร่างเปรอะเปื้อนเลือด แผลเหวอบนลำตัว แต่ดวงตาคู่นั้น ยังคงมีประกาย เขาหันมามองเธอ ช้า ฮ่าฮะ เหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง เธอก้าวเข้าไป แต่เขายกมือขึ้นห้าม สายตาเขาอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เขาหันหลังให้เธอ แล้วเดินเข้าไปในเงามืดของซากตึก ทุกย่างก้าว เหมือนกำลังเดินออกไปจากโลกใบนี้ จากเธอ จากความเป็นมนุษย์ เธอวิ่งตาม ร้องเรียกชื่อเขาสุดเสียง เสียงสะท้อนก้องไปในความว่างเปล่า ไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา มีเพียงความเงียบ และลมหายใจของเธอที่ขาดห่วง เธอยืนอยู่ตรงนั้น กลางซากปรักหักพัง ท่ามกลางเลือด และร่องรอยของสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ มือของเธอยังจับสร้อยเส้นเดิม แน่น จนโลหะบาดเข้าเนื้อ หยดเลือดไหลช้า ฮ่าฮะ รวมกับหยดน้ำตา ตกกระทบพื้น ซึมหายไปในรอยร้าวของโลกที่แตกสลาย เธอยืนนิ่ง ท่ามกลางกลิ่นเลือดและฝุ่นควัน เหมือนทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหว เสียงหัวใจเต้นในอก ดังก้องเพียงลำพัง ไม่มีคำตอบ ไม่มีเงากลับมา เธอก้มลงมองสร้อยเส้นนั้น ปลายสายมีจี้เล็กๆรูปดาว ที่เขาเคยบอกว่า เพื่อเตือนว่าแม้ในความมืดยังมีแสง แต่ตอนนี้ แม้แสงนั้น ก็ดูจะริบหรี่ เธอเดิน ช้า ฮ่าฮะ ผ่านเศษซากและคราบเลือด ฝ่าอากาศที่เย็นเฉียบ เหมือนหัวใจเธอ โลกนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว มีเพียงเธอ และความทรงจำที่ตามหลอกหลอนทุกก้าวเดิน ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันขวับ หัวใจแทบหยุดเต้น ในเงามืดใต้โครงเหล็กหักพัง มีเงาร่างหนึ่ง สูงใหญ่ ชะงักค้าง ไม่ขยับ เธอเพ่งมอง ดวงตากลมเบิกโพลง มือกำมีดแน่น กลั้นหายใจ ร่างนั้นก้าวออกมา เงียบ แต่มั่นคง เลือดยังเปื้อนเสื้อ เนื้อเย็บแผลยังคงเผยอ แต่สิ่งที่แตกต่าง คือดวงตาคู่นั้น มัน ว่างเปล่า ไม่มีประกายของเขาอีกแล้ว เธอก้าวถอย หัวใจแตกเป็นเสียง รู้ทันทีว่าเขา หายไปแล้วจริง ฮ่าฮะ สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่คนที่เคยยืนเคียงข้างเธออีกต่อไป มันคำราม ช้า ฮ่าฮะ เสียงแหบต่ำ เหมือนเสียงจากนรก เธอกัดฟัน หยิบมีดขึ้นมา น้ำตาไหลเป็นสาย แต่มือไม่สั่นอีกแล้ว เธอกระซิบ เบา ชิดริมฝีปาก ถ้ายังอยู่ในนั้นขอโทษ แล้วเธอก็พุ่งเข้าไป เสียงมีดฉีกอากาศ เสียงร้องเจ็บปวด และเสียงสุดท้ายที่ดังในใจเธอ คือเสียงของเขา ที่เอ่ยเรียกชื่อเธอ เหมือนวันแรกที่พวกเขาได้พบกัน ทุกอย่างหยุดนิ่งในชั่วขณะนั้น มีดในมือเธอปักลึก กลางอกของเขา ตำแหน่งเดียวกับที่เขาเคยโดนกัด เลือดสีดำทะลักออกมา กระเซ็นใส่ใบหน้าเธอ อุ่น ขม และเต็มไปด้วยกลิ่นเน่า เธอกำมีดแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด มือของเขายกขึ้นช้า ฮ่าฮะ แต่แก้มเธอเบา ฮ่าฮะ นิ้วเย็นเฉียบ แต่สัมผัส อ่อนโยน ดวงตาของเขา ที่เคยว่างเปล่า มีแสงบางอย่างปรากฏขึ้นอีกครั้ง เขามองเธอ มุมปากกระตุกเล็กน้อย เหมือนพยายามจะยิ้ม เธอสะอื้น กัดริมฝีปากจนเลือดซึม ฉันขอโทษ เขาไม่พูดอะไร แค่พยักหน้า ช้า ฮ่าฮะ มือของเขาค่อยๆเลื่อนลง ร่างเอนลงกับพื้น ไร้ชีวิต ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีการเคลื่อนไหวอีกต่อไป เธอนั่งลงข้างร่างนั้น ในอ้อมแขนของตัวเอง ลูบผมเขา เหมือนในวันที่เขายังมีลมหายใจ ฝนเริ่มตก หยดแรกกระทบใบหน้าเธอ ล้างคราบเลือด แต่ไม่อาจล้างความเจ็บปวด เธอหลับตา ฟังเสียงฝน และเสียงหัวใจของตัวเอง ที่ยังเต้น เต้นเพื่อเขา เพื่อความทรงจำ และเพื่อโลกที่ไม่มีเขาอีกแล้ว เสียงฝนตกหนักขึ้น ฟ้าร้องดังสะท้อนทั่วซากเมืองที่ว่างเปล่า เธอยังนั่งอยู่ตรงนั้น ข้างร่างที่เงียบสงบ ไม่ขยับ ไม่พูด แต่เต็มไปด้วยเรื่องราว ลมหายใจของเธอสะท้อนเป็นไอ ในอากาศที่เย็นเยียบ แต่มือของเธอยังจับมือเขาไว้แน่น ไม่ยอมปล่อย แสงวาบของฟ้าแลบ สะท้อนเงาเธอบนแอ่งน้ำที่ขัง เธอมองภาพตัวเองในน้ำ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและน้ำตา แต่แววตาแน่วแน่ เธอค่อยๆลุกขึ้น ดึงผ้าคลุมเก่าๆที่เขาเคยใช้ ห่มร่างของเขาไว้ด้วยความเคารพ วางสร้อยเส้นเดิมลงบอนอกเขา แล้วเอ่ยคำสุดท้ายด้วยเสียงแผ่วเบา ขอบคุณที่ปกป้องฉันจนวินาทีสุดท้าย เธอหันหลังให้ ไม่หันกลับไปอีก ก้าวเดินไปในฝน ในโลกที่ล่มสลาย ในเส้นทางที่ไม่มีใครรู้ปลายทาง แต่หัวใจของเธอ เต็มไปด้วยแสงจากเขา ที่ยังคงส่องนำทางเธอ แม้ในความมืดที่สุดของโลกใบนี้ และเธอจะไม่หยุดเดินอีกต่อไป